สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าภาพยนตร์เรื่อง Oslo August thirty-first กันครับ เรื่องราวเปิดเรื่องขึ้นมาที่กรุง Oslo ในอดีต ชายคนหนึ่งบอกว่าผมจำได้ว่าได้ลงเล่นน้ำครั้งแรกในฟยอร์ด Oslo ครับ อีกคนบอกว่าผมขับรถในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน และเราก็เห็นคนใน Oslo ในอดีต ภาพก็ทำมาที่ตัวของอันเดอร์ส เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่ เธอมองมาที่เขา แต่อันเดอร์สก็ไม่สนใจ หล่อน ต่อมาเขาเปิดหน้าต่างและมอง ต่อมาเขาก็เปลี่ยนชุดแล้วออกไปข้างนอก เขาเดินไปที่แม่น้ำหยิบหินและจม แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ ต่อมาอันเดอร์สก็ไปเปลี่ยนชุด และที่ห้องเขาเห็นชายสองคนเล่นปิงปองอยู่นั้น เราจะได้เห็นรูปภาพเก่าๆของอันเดอร์สและแฟนสาวเขา ต่อมาเขาก็ไปคุยกับจิตแพทย์เกี่ยวกับเรื่องที่เขาเคยเสพยามาก่อนและต่อมานะครับตัวของจิตแพทย์ก็มอบตัวให้เขาไปที่กรุง Oslo ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศออกนอร์เวย์ พอมาถึงที่กรุง Oslo เขามาหาเพื่อนเก่าของเขา เพื่อนเก่านะครับแนะนำให้แอนเดอร์สรู้จักกับเมียของเขาและลูกสาวของเขาแอนเดอร์สบอกว่าเขาอยากดื่มกาแฟและเพื่อนเขาก็มอบให้ ต่อมาเพื่อนเขาก็พาอันเดอร์สไปคุยข้างนอก และจากนั้นอันเดอร์สก็กอดตัวของเพื่อนเขาเสมือนกับว่าเพื่อนไม่ได้เจอกันตั้งนานสำหรับชายสองคนนี้ และต่อมาเขาก็โทรหาใครบางคน จากนั้นเขาก็ไปที่นั่นจริงๆ พออยากซึ่งตัวของอันเดอร์สนะครับอยากจะสมัครงาน แต่สุดท้ายเขาก็ถูกไล่ออก นั่นก็เลยทำให้เขาเอาเอกสารไปทิ้งไปในถังขยะไปในที่สุด ภาพก็ตัดมาที่ร้านอาหาร อันเดอร์สเห็นคนมาทานอาหาร เขาเห็นพนักงานสาว เห็นแม่กับเด็ก แต่เขาก็ไม่สนใจมากนัก และต่อมารีเบคก้ามาหาเขาอันเดอร์ส shake hand เธอ แล้วรีเบคก้าก็สั่งอาหาร ต่อมาเขาบอกว่าเขาสอนให้ผมปั่นจักรยาน พายเรือ วิธีให้ความเร็วเกินกำหนด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ถูกจับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าสิบ หนึ่งร้อยแปด ที่ เก้าสิบ เธอพูดเรื่องสำหรับผู้ใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ เธอสอนผมใช่ไหมขัดฟันเสมอเพื่อนำสิ่งกับของกลับคืนสู่ที่ที่เป็นอยู่ พวกเขาเกลียดพวกปฏิกิริยา แต่รอหลายปีที่จะซื้อ วี ซี อาร์ พวกเขาทั้งคู่มาจาก Oslo สถานที่ที่เราจำผ่านเธอ คิดว่าบาโดควรช่วยคนไม่ใช่สัตว์ พวกเขาเคารพความเป็นส่วนตัวของผม ต่อมาเขาไปหาสาวนามว่ามิเรียม วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ เธอยิ้มที่อาร์เดอร์สมา และมิเรียมก็กอดเขา พอเขามาที่งานเขาก็ดื่มแชมเปญและคุยกับคนที่มาที่งานแห่งนี้ด้วย และเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ต่อมาอาร์เดอร์สก็ไปคุยกับมิเรียม และทั้งสองก็จูบกัน ต่อมาเขาก็ไปหาเพื่อนเขา เพื่อนเขานะครับ เล่นเกม Battlefield อยู่ ตัวของอันเดอร์สบอกว่านี่ Battlefield ใช่ไหม ส่วนเพื่อนเขาก็มอบยาให้แอนเดอร์สไปในที่สุด เขาก็ไปจากที่ไปต่อมาอันเดอร์สก็ไปที่บาร์ สาวคนนั้นก็มองมาที่เขา เธอยิ้มและเธอก็ชวนเขาไปปั่นจักรยาน ต่อมาอาเดอร์สก็ไปที่ไนท์คลับ อาเดอร์สได้คุยกับสาวคนนั้น และต่อมาทั้งสองเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ต่อมาเขากลับมาที่บ้านอีกครั้ง เขาไปรับโทรศัพท์ ไปเล่นเปียโน และก็จบลงด้วยการฉีดเฮโรอีนเข้าไปในที่สุด และภาพยนตร์เรื่อง Oslo August thirty-first ก็จบบริบูรณ์ครับผม ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ได้คะแนนจากทาง ไอ เอ็ม ดี บี ไปประมาณอยู่ที่ เจ็ดจุดหก คะแนนเต็ม สิบ Rotten Tomato ให้คะแนนไปประมาณอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ส่วน Letterboxd ให้คะแนนไปประมาณอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง เต็ม ห้า นะครับ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ของเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย